กราบสวัสดีนะครับแฟนเพจและก็ FC อ้วนลอยฟ้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมได้นำเอาพระปิดตานะครับ ที่ เป็นพระในฝันของใครหลายๆคนนะครับ คือพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม วัดหนังนะครับคือปิดตา ยันยุ่งเนื้อสำริดนะครับนี่ อย่างนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นพระนี่นะครับเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะ หายากแล้วก็เป็นพระปิดตายอดนิยมเลยทีเดียวเชียว สนนราคานะครับ ว่ากันด้วยหลักล้าน ถ้ามีความสวยงามก็ต้องว่าด้วยหลายๆล้านบาท สององค์นี้นะครับจัดว่าเป็นพระที่มีผิวพรรณวรรณะที่เดิมมากๆแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ สวยเลยทีเดียววันนี้ผมได้นำเอา พระปิดตาวัดหนังของหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยซึ่ง เป็นพระที่ทั้งนักเล่นรุ่นเก่าและนักเล่นรุ่นใหม่เนี่ยหมายปองนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยคือผมชื่นชอบพระชุดนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วก็มีความสนใจเป็นอย่างมากเนื่องด้วย คือเป็นพระที่ มีความ สวย แล้วก็เป็นพระที่ มีการวางยัน รวมถึง กรรมวิธีการสร้างต่างๆแล้วก็การปั้นหุ่นขึ้นมาและการวางยันเนี่ย จึงทำให้พระออก มาในรูปแบบที่มีความ สวยงดงามมากๆเพราะว่าเห็นไหมครับว่าเป็นพระพิมพ์ยันยุ่งเหมือนกันแต่ทำไมขนาดไม่เท่ากันและการวางยันก็คล้ายกันแต่ทำไมถึงไม่เหมือนกัน จุดพิจารณาง่ายๆนะครับ คือท่านเนี่ยถ้าเผื่อว่าท่านเห็นของแท้บ่อยๆเนี่ยคือผมอยากจะบอกว่าการเรียนรู้พระเครื่องนะครับต้องเรียนรู้จาก ตัวจริงเสียงจริงแล้วก็เรียนรู้จาก ของที่มันจับต้องได้แล้วก็เรียนรู้จากของที่แท้ ซึ่งเราจะสามารถจะรู้ถึงขนาดของพระ ได้เห็นด้วยตานะครับแล้วก็รู้ถึงขนาดของพระเล็กใหญ่ไม่เท่ากันหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็จะเรียนรู้ได้รวดรัดและก็รวดเร็วมากกว่า จะเข้าใจมากกว่าคนอื่น นะครับโดยพระที่แพงๆอย่างนี้นะครับ คือ ผมบอกเลยว่าท่านต้องสนใจและผมก็ต้องสนใจเช่นเดียวกัน เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไปเจอตามบ้านก็ดีหรือว่าไปเจอของที่มัน ไปอยู่ในที่ที่ตามบ้านเรือนต่างๆนะปัจจุบันนี้ก็ยัง มีคนเจออยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าพระเนี่ยค่อนข้างสร้างจำนวน ก็พอควรไม่ถึงกับน้อยมาก เพราะว่าเป็นพระหล่อแล้วก็ เนื้อหาวัดหนังเนี่ยก็ จะเป็นพระโซนที่ดูแล้ว พอส่องเข้าไปเนี่ย จะมันถ้าภาษานักเล่นคำว่ามันเนี่ยคือว่าคือดูแล้วมัน ซึ้งตานะครับเป็นศัพท์ของพวกที่เล่นพระปิดตาหรือชื่นชอบพระปิดตานั่นเองนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการดูพระง่ายๆสไตล์อ้วนลอยฟ้านะครับ เห็นไหมครับสององค์เนี้ย เป็นพิมพ์เดียวกันแต่ขนาดไม่เหมือนกันการปั้นหุ่นเทียนการวางยันก็จะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกัน เนื่องด้วยเขาปั้นทีละองค์ ของเลียนแบบเนี่ยถ้าเราเจอองค์ที่สองแล้วเหมือนกันเปี้ยการวางยันตำหนิในรูปแบบขององค์พระเนี่ยเหมือนกันหมดให้สันนิษฐานเลยว่ามีหนึ่งองค์ที่แท้และหนึ่งองค์ที่เก๊ เนื่องด้วยอะไรนะครับเพราะว่าพระเนี่ยเขามีการปั้นทีละองค์บางครั้งเนี่ยยันมันอาจจะสลบไปทางขวาหรืออาจจะสลบไปทางซ้ายก็ตามแต่ ไม่กะเกณฑ์นะครับว่าจะต้องเหมือนกันเปี้ยทุกอนูทุกๆแบบแล้วก็ทุกๆสัดส่วน เพื่อนๆลองสังเกตนะครับพระคล้ายกันแต่จะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเนื่องจากด้วยเขา ปั้นทีละองค์นั่นเองนะครับ องค์นี้นะครับเห็นไหมครับการปั้นยันเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนเส้นขนมจีนนะครับ เห็นไหมครับการวางนิ้วการเขาบอกวัดหนังล้วงนอกวัดหนังล้วงนอกคืออะไรเนี่ยวัดหนังล้วงนอกก็คือว่า แขนเนี่ยมือเนี่ยเขาจะมาปิดที่ทวารแต่เขาล้วงมาที่ ตรงหน้าผ่านไปที่หน้าขาเขาเรียกวัดหนังล้วงนอกวัดทองล้วงใน แยกแยะวัดหนังกับวัดทองแยกออกแค่นิดเดียวนะครับคือวัดหนังล้วงนอกวัดทองล้วงในเดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายเพราะว่าวันนี้ผมมีวัดทองมาด้วยจะทิ้งท้ายช่วงท้ายเนี่ยจะเอาวัดทองมารวบรวมให้ดูว่าระหว่างวัดหนังกับวัดนอกวัดทองเนี่ยวัดหนังล้วงนอกวัดทองล้วงในคือยังไงนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยการวางยันเหมือนเส้นขนมจีนแล้วก็เป็นสัดส่วนที่สวยการปั้นยันเนี่ยเขาเห็นไหม ก็จะปั้นยันวางยันเนี่ยขมวดขึ้นมาปั้นยัน เขาถือว่าเป็นการปั้นที่ปาณีตมากๆนะครับ แล้วก็ เนี่ยเห็นไหมแขน ทิ้งแขนการทิ้งแขนการปั้นยันด้านข้างเห็นไหม อันนี้ นี่ด้านบนเห็นไหมครับ จะคล้ายกันแต่จะไม่เหมือนกันว่าการวางตำแหน่งเนี่ยอาจจะแบบบิดเบี้ยวไปบ้างบางส่วนแต่จะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ ขนาดดูด้านบนเนี่ยท่านจะเห็นเลยว่าเนี่ยเห็นไหม เนี่ย คล้ายกัน ปั้นลักษณะเดียวกันแต่ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ เห็นไหม เพราะเขาปั้นเกิดจากการปั้นทีละองค์เห็นไหมตรงนี้อันนี้จะเล็กแต่อันนี้จะใหญ่กว่าเห็นไหม เห็นไหมเพราะเขาปั้นจากการปั้นทีละองค์นั่นเองนะครับ อันนี้ด้านหลัง เห็นไหมครับ เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยถ้าไปด้านพี่ด้านหลังมา องค์เนี้ยจัดว่าเป็นพระที่สวยมากๆนะครับเห็นไหมการวางยงวางยันจะสวยมากเลย ยันเหมือนเส้นขนมจีนคือการปั้น แล้วก็ยันก็จะไม่ค่อยทับกันเนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมครับ ภาษาพระเครื่องหรือภาษาที่เซียนพระพูดถึงเนี่ยเขาเรียกว่าการวางยันแบบวางโดยยันไม่วิบัติยันไม่วิบัติคืออะไรคือยันไม่มั่วแล้วก็ยันไม่ไปทับกันซ้อนกันอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่ายันไม่วิบัตินะครับ วัดหนังเนี่ยถือว่าเป็นเชิงช่างที่มีการปั้นที่ สวยงดงามมากเลยทีเดียวเชียวนะครับ นอกจากปิดพระปิดตาแล้วนะครับวัดหนังเนี่ยก็ยังดังหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเครื่องรางของขลังก็คือหมากคุยหลวงปู่เอี่ยมแห่งวัดหนังตะกรุด นะครับมงกุฎพระพุทธเจ้าหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังก็ดังนะครับแล้วก็รวมถึงพระชัยนะครับ ที่มีอุชนรงค์ก็ดังนะครับองค์หลักล้านหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยท่านจะเห็นเลยนะว่าการวางยันของเขานะค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะครับยันไม่มีการทับกันนะครับ คือเรียบร้อยมากนะครับเห็นไหม การวางยันเขาสวยมากองค์นี้ถือว่าสวยมากๆเลยเนี่ยครับนะครับองค์นี้ พายขึ้นเลยนะครับเนี่ย นะฮะ เดี๋ยวผมเอียงข้างให้ดูนะเอียงข้างพร้อมกันเลยสององค์นะ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับ คล้ายแต่ไม่เหมือนนะครับเห็นไหมการกรีดนิ้วการอะไรอย่างเงี้ยต้องดูความ เขาเรียกความงดงามนะครับเราต้องดูกายวิภาคของปิดตานะครับ คือต้องสมส่วนแล้วก็ไม่อ้วนจนเกินไปแล้วก็ไม่ผอมจนเกินไปเขาเรียกกายวิภาคต้องสมบูรณ์จะอยู่ในพระโซนที่แพงอย่างนี้นะครับสนนราคาก็ต้องว่ากันด้วยที่หลายๆล้านบาทเลยทีเดียวเชียวนะครับเห็นไหมครับนี่ด้านข้างอีกหนึ่งข้าง นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ข้างก้น นะครับ ผมจะพยายามให้ท่านได้เห็นว่าอ๋อพระวัดหนังเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ แล้วก็การเข้าหุ่นเนี่ยก็คือว่าการเข้าชนวนเข้าช่อเนี่ยก็คือว่าถ้าเป็นพระวัดหนังเนี่ย เขาจะเข้าที่ตรงช่วงบริเวณเข่า เนี่ยเข่าซ้ายหรือเข่าขวานะครับ จะเห็นได้ว่ามีการซุดลงไปนะครับ เห็นไหมครับ ช่อชนวนเนี่ยจะเข้าสองข้างข้างนี้แต่ถ้าเป็นพวก พระ กิ่งเนี่ยเขาจะเข้าตรงกลาง องค์พระเลยแต่ถ้าเป็นปิดตาเนี่ยเขาจะเข้าด้านข้างสองฝั่ง นะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับเห็นไหมครับ แต่เขาเกิดจากการแต่งก็เลยทำให้เราแบบพิจารณาแล้วเราอาจจะแบบไม่เห็นไปบ้างนะครับเห็นไหม เห็นไหม นะครับ ล่อง นิ้วล่องมือการกรีดนิ้วนะครับ ท่านจะเห็นเลยนะครับถ้ามีสององค์ให้เทียบเลยท่านจะเห็นเลยได้ว่าการกรีดนิ้วเนี่ยเขา เหมือนกับเป็นการสับลงไปนะครับ ข้างบนเนี่ยปลายนิ้วเนี่ย ร่องจะห่างส่วนด้านล่างเนี่ยร่องจะเรียวเล็กลงมาถึงด้านล่างเหมือนกับเป็นการ กรีดสับลงไปอย่างนี้ สับลงไปเนี่ยได้หรือว่าอาจจะกดจากข้างบนลงมาอย่างนี้นะครับ เพราะว่าจะทำให้กรีดค่อยๆกรีดลงมานะครับแต่ว่าไม่สุดเลยเดียวไม่ถึงข้อศอก สุดท้ายแล้วเขาก็นำอุปกรณ์นะครับมากดตรงระหว่าง นิ้วกับข้อศอกเนี่ยทำให้เหมือนกับว่าเป็นช่วงนี้จะมีร่องรอยของการกดในหุ่นนะครับทำให้เหมือนกับเป็นข้อมือนะครับทั้งสององค์จะเห็นนะครับ เห็นไหมครับการกรีดนิ้วการอะไรเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเลยว่า เป็นพระที่ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์แล้วก็เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ กรีดจากด้านบนลงด้านล่างเพราะว่าอาจจะกรีดไม่สุดนะฮะเห็นไหมเพราะแล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นการกดทำให้องค์พระเนี่ย ดูสวยงดงามคือเหมือนกับมีข้อมือนะครับ เห็นไหมครับ จุดพิจารณาเก๊แท้เนี่ย ไม่ได้หยุด อยู่ที่ตรงการปั้นหุ่นเทียนแต่จุดพิจารณาของผมนะครับมีด้วยกันสองหลักใหญ่ๆคือ จุดจ่ายตังของผมนั้นคือพระเนี่ยนะครับ คือโลหะที่นำมา หลอมรวมนะครับของพระปิดตาวัดหนังเนี่ยบางองค์เนี่ยเราเจอ ขี้ปวกก็มีที่ขึ้นในองค์พระเพราะว่าเนื่องจากการเก็บรักษานั่นเองนะครับที่เป็นขี้ปวกแบบว่าเป็นดินไม่ต้องมีดินเบ้าดำดินเบ้าดำแล้วก็อาจจะมีขี้ปวกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ที่ถ้าเผื่อเจอในพระที่ไม่ได้ใช้นะครับส่วนองค์นี้จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแล้วขยายให้นะครับ ตรงนี้จะมีดินเบ้าดำๆเนี่ยที่อยู่ในองค์พระ ดินเบ้าตัวนี้นะครับใช้ไม้แงะเนี่ย ยังไม่ออกเลยนะครับต้องใช้เหล็กอย่างเงี้ยนะครับแต่ตรงนี้ต้องเก็บรักษาไว้เนื่องด้วยจะทำให้เราเข้าใจว่าพระแต่ละองค์นั้นๆเนี่ยมีความเดิม แล้วก็ของทำเลียนแบบเนี่ยซึ่งทำไม่ได้เห็นไหมครับว่ายันเนี่ยเขาจะวางยันเหมือนเส้นขนมจีนและจะมีความส่วนลึกแต่ของทำเลียนแบบเนี่ยตรงพวกนี้ร่องรอยพวกนี้จะตื้นนะครับมันจะคนละอย่างกันนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยค่อนข้างที่จะลึกเห็นไหมจะมีดินบ้งดินเบ้าเนี่ยเห็นไหมครับจะมีดินเบ้าที่องค์พระ นะครับ เนี่ยดินเบ้าข้างนี้เห็นชัดมากเลย นะครับเนี่ยดินเบ้า เนี่ย เดี๋ยวผมจะขยายรูปให้ดู นะครับ และในพระที่พิจารณาแล้วนะครับเข้าใจง่ายนะครับ ออกไซด์ที่อยู่ในองค์พระเนี่ยคือพระเขาจะไม่ตึงจะไม่เป็นเส้นตึงซะทีเดียว เนื้อที่องค์พระเนี่ย จะมีร่องรอยของ การยุบตัวคล้ายๆแบบตามดเนี่ยขึ้นที่ องค์พระทั่วๆองค์นะครับยิ่งในส่วนลึกเนี่ยขององค์พระในการหล่อโบราณเนี่ยของพระปิตาชุดนี้จะมีจุดๆๆๆแบบคล้ายๆแบบรูเท่าแบบรูเข็ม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 แบบคือพระเนี่ยจะไม่แบบ ตึง จะไม่ตึง เขาเรียกอะไรเส้นขนมจีนเนี่ยมันจะไม่เปี้ยเหมือนกับการหล่อโลหะพวกทองเหลืองเพราะว่าอันนี้คือมันเรียกสำริดเงินถ้ามีจ้ำๆแดงๆนะครับผมบอกเลยนะครับถ้ามีจ้ำๆแดงๆ ขึ้นที่องค์พระนะครับอันนี้คือพายเงินคือสององค์เนี้ยคือเป็นพระที่ไม่ได้ใช้แต่ถ้าเป็นพระที่ผ่านการใช้มาแล้วจะเห็นเลยได้ว่า พระเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเนื้อเป็นจุดๆจ้ำๆแดงๆนะครับหรือว่าสนิมเชื้อโรคนั่นเองนะครับก็จะขึ้นที่องค์พระแต่2องค์นี้เป็นพระที่ไม่ได้ใช้แล้วก็เป็นพระที่สวยมากๆนะครับคือการพิจารณาเนี่ยก็เลย พิจารณาค่อนข้างที่จะง่ายเนื่องด้วย เป็นพระที่มีความสวยงดงามเลยทีเดียวเห็นไหมครับร่องแขนองค์นี้ถือว่าลึกมากและดินเบ้าเนี่ยที่ขึ้นที่องค์พระเนี่ยก็ สวยนี่เอาตรงนี้คือขี้ปวกได้เห็นไหมที่บอกมือการกรีดนิ้วเนี่ยโหค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ดูแล้วก็จะ พิจารณาง่ายนะครับเห็นไหมครับ เราพิจารณาพอสังเขปเนี่ยเราจะรู้เลยว่า ของเก๊หรือของแท้เนี่ยซึ่งมันเลียนแบบกันไม่ได้หรอก โดยเฉพาะพระชุดนี้นะครับผมบอกให้ฟังว่ามันไม่เหมือนเลยนะครับการวางยันการปั้นยันเพราะว่าของเก๊เนี่ยเขาถอดแต่ของแท้เนี่ยเขาปั้น นะครับส่วนที่มันเก๊ดีๆก็คือการปั้นหุ่นเทียนนั่นเองแต่ซึ่งด้วยไอ้พวกเบ้าพวกขี้เบ้าพวกอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีเพราะว่ากรรมวิธีการทำของโบราณเนี่ย มันเป็นอะไรที่วิจิตรแล้วก็ผมก็เข้าใจว่าตรงนี้แหละครับทำให้พระที่เราดูแล้วเนี่ยกล้าที่จะจ่ายตังค์แพงๆเนี่ยมันมีจุดอะไรที่มันมีจุดดู นะครับก็ แล้วเรามา เนี่ยจุดพิจารณาของผมก็คือว่ามีจ้ำๆแดงๆแล้วก็ตัวที่บอกก็คือมีดินเบ้าดำแล้วก็ขี้ปวกเนี่ยที่ผมบอกก็คือตรงที่ผมบอกตรงเหลืองๆตรงหัวตรงช่วงเนี้ยจะมี ดินสีน้ำตาลบนดำๆนะครับที่อยู่ในองค์พระแล้วก็ฝังอยู่ ในตามพวกร่องนิ้วร่องยันนะครับตรงนี้ก็ทำให้พิจารณาง่ายวัดหนังล้วงนอกวัดทองล้วงในคือไงวันนี้ผมได้นำวัดหนังมาด้วยแล้วก็นำวัดทองมาด้วยนี่นะครับที่ผมบอกว่าผมจะนำทั้งวัดหนังและวัดทองเนี่ยมาให้ท่านหลายๆท่านได้ดู ในท้าย ของคลิปนะครับซึ่งหลักการพิจารณาแล้วเนี่ยก็คือพิจารณาแบบเดียวกันนะครับมีดินเบ้ามีสนิมเชื้อโรคนะครับที่ เขาเรียกผมเรียกสนิมเชื้อโรคนะครับที่เป็นจ้ำๆแดงๆนะครับหรือว่า บางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดจากโลหะหรือว่าเป็นซากปรักหักพังที่ เกิดขึ้นจากเนื้อชินโบราณนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่เขาบอกว่ามาจากเจดีย์ที่ซากปรักหักพังของกุวราชบูรณะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งมันมีในส่วนผสมของพระปิดตาชุดนี้นะครับก็เลยทำให้ แล้วก็มีพวกเงินพวงนะครับ แล้วก็เป็นแร่พวงนะครับก็คือมันมีส่วนผสมก็เลยทำให้พระเนี่ยเขาเรียกว่าโลหะเนี่ยมันก็พอมีความเก่าก็จะมีจุดๆๆๆขึ้นที่องค์พระ ส่วนที่บอกวัดหนังลงนอกวัดทองลงในคืออะไรก็คือเห็นไหมครับ ด้านเนี้ยคือเป็นนิ้วมือคือล้วงมาด้านนอกเห็นไหมนิ้วมือล้วงมาด้านนอกเห็นไหมครับวัดหนังวัดทองเนี่ยครับเห็นไหมวัดทองล้วงในคือมือเนี่ยเขาอยู่มาที่ตรงตูดเห็นไหมครับเขาล้วงออกจากตูดมาโดยที่ไม่อ้อมไปที่หน้าแข้งนะครับเป็นทุกองค์นะครับในวัดทองเห็นไหม เป็นทุกองค์ นะครับวัดหนังล้วงนอกวัดทองล้วงในนะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมล้วงมาอยู่ที่ก้นนะครับมือเห็นไหม ก็พิจารณาพอสังเขปแบบง่ายๆสไตล์อ้วนลอยฟ้านะครับถ้าท่านใดมีนะครับสามารถที่จะนำมาให้ ผมเช่าบูชาได้อย่างนี้นะครับ ผมรับเช่านะครับองค์ละหลายๆล้านบาทขึ้นไปนะครับอยู่ในพระในความอยู่ในสภาพในความที่สวยนะครับแต่ถ้าสวยๆจริงๆองค์ละ5ล้าน6ล้าน7ล้านขึ้นไปผมก็รับเช่านะครับในพิมพ์ที่มันพิเศษหรือว่าในพระที่สวยแล้วก็เป็นการวางยันโดยแบบวิจิตรนะครับ วันนี้นะครับ ผมได้ ถือนำเอาพระปิดตานะครับวัดหนังนะครับ ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์นะครับวันนี้ก็ พิจารณาพอสังเขปก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความเมตตาแล้วก็ให้ความอนุเคราะห์น้องอ้วนลอยฟ้าเสมอมานะครับแล้วก็พบเจอกับผมนะครับได้นะครับใน ช่องทางไม่ว่าจะเป็นYouTube นะครับของผมนะครับหรือว่าช่องทางTikTok นะครับอ้วนลอยฟ้าคุ้มครองนะครับหรือว่าช่องทาง IG นะครับ อ้วนลอยฟ้าคุณพระคุ้มครองนะครับ หรือว่า Facebook ร้านคุณพระคุ้มครองบายอ้วนลอยฟ้านะครับลองเข้าไปติดตามกันนะครับผมจะมีการอัปเดตแล้วก็มีการลงพระ ในแต่ละวันนะครับให้เพื่อนๆได้ศึกษาแล้วก็ พร้อมกับแนวทางการสะสมแบบถูกวิธีนะครับ ถ้าเผื่อเพื่อนๆท่านใดที่ไปเจอพระชุดนี้มาแล้วไม่เข้าใจก็สามารถส่งรูปภาพมาที่อยู่ด้านล่างนี้หรือว่าส่งพระมาที่ร้านผมก็ได้นะครับผมจะมีการตรวจเช็คพระนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับอาทิตย์แรกของเดือนและที่3ของเดือนนะครับก็เพื่อนๆลองส่งพระเครื่องมาให้ผมนะครับก็ขออำนาจบารมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับของหลวงปู่เอี่ยม วัดหนังนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับคิดหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมดังความปรารถนานะครับมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านนะครับและขอให้เจอแต่คนดี มีแต่คนรักทุกท่านทุกคนนะครับขอบพระคุณนะครับที่ติดตามน้องอ้วนลอยฟ้าครับผม